สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ ผมเสี่ยบอลพาลุยครับ มื้อนี้อยู่ที่บ้านสวนฟาร์ม เสี่ยบอลฟาร์มครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิถี อั่น อยู่แบบบ้านบ้านพอเพียงครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ นี่ ตัวนี้ผมสิมาให้อาหารปลาครับ ผมในสา สาหลังเถียงผมก็เลี้ยงปลาดุกไว้นะครับผม เพื่อได้กินได้ขายนำ ซื้อมาใส่ก็ประมาณสองร้อยสามร้อยตัวนี่ล่ะครับ เพื่อให้มันออกลูกเนาะ นี่ครับ นี่ก็ให้อาหารปลาเนาะ อืม ตอนนี้ผมพามาให้อาหารปลาก่อนครับ อืม บ่ให้เสียเปล่านะครับ ที่เรามันก็ต้องเลี้ยงให้พอเพียงครบเบิดครับ เพราะว่าเราก็เดินตามรอยพ่อแหน่นะครับผม พอแล้วเนาะ ให้มันกินหลายแล้ว นี่ครับ ส่วนเจ้าหมูผมก็ใส่คอกให้มันใส่หลังคาให้มันใหม่เนาะ ตัวนี้ผมก็เหลือเป็นแม่พันธุ์อยู่ประมาณสองตัวสามตัวนะครับกับแม่มัน เพราะว่าพวกซุมน้อยน้อยผมก็ขายไปเบิดแล้วนะครับ คอกเพิ่นก็สะอาดแหน่นิดหนึ่งครับ ตอนนี้กำลังใหญ่ อืม พู้นส่วนแม่ใหญ่เพิ่นก็นอนอยู่พู้น <laughs> จักหน่อยก็ได้เกลืออาหารเพิ่นครับ ให้เพิ่นหัวอาหารกับรำ ครับ ส่วนหัวอาหารก็ตัวนี้ หัวอาหารเพิ่นนะครับ ถ้าใส่หัวอาหารนี่ ตัวนี้หมูก็สิใหญ่เร็วนะครับ ให้กินแต่รำอย่างเดียวมันก็บ่ใหญ่จักเทื่อนะครับ เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ ถ้าให้หัวอาหารเพิ่น อืม เนี่ย แม่เพิ่นก็ลุกขึ้นมากิน จักหน่อยเอาน้ำมาให้เพิ่นครับ อันนี้ก็เอาไปสมแล้วแม่มัน เพราะว่ามันขึ้นเนาะ เอาไปสม ตอนนี้ลูกเพิ่นก็ท่าให้มันใหญ่ เลี้ยงให้มันใหญ่ก็ท่าเอาไปสมอีกครับ ส่วน เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งงัว นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวของผมเนาะ มันก็เหลืออยู่ประมาณห้าตัวหกตัวนี่นะครับ เพราะว่า มันก็มีเงินทุนบ่หลายนะครับ ถ้าเริ่มใหม่ผมก็ได้ส่ำนี้ครับ นี่ ตัวนี้ก็ท้องสามเดือนครับ ตัวนี้ท้องหกเดือนครับ ให้เพิ่นกินหัวอาหารนะครับ นี่ครับ ตัวนี้แม่ลูก นี่ก็ลูกเพิ่นครับ ลูกน้อย ส่วนผมสิพามาเบิ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวสาวครับ สาวน้อย อ่า นี่ครับ สาวน้อย อายุปีกว่า พร้อมผสมครับ บ่มีเงินทุนหลายคือเขานะครับ ผมก็ค่อยเป็นค่อยไป นี่ก็มีตัวภูมิใจนำเสนอครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ลูก ซี วาย เชื่องๆครับ หนังย่นย่น หนังเพิ่น เบิ่ง เบิ่งหน้าเพิ่นย่นย่นครับ ใหญ่ ส่วนหญ้าเอามาจากไสนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตอนผมปลูกหญ้าเนาะ ผมปลูกส่วนหนึ่งอยู่ หางนา ส่วนหนึ่งก็อยู่ ว่างนี้ครับ เพิ่งปลูกใหม่ เนี่ยหนังเพิ่นย่นย่นใหญ่ใหญ่ครับ เชื่องเบิดครับงัวอยู่นี่ นี่ครับ ตัวนี้ผมก็ ปลูก รดน้ำ ปลูก หญ้าไว้ท่าให้งัวกินนะครับ นี่ มันก็กำลังสิใหญ่แล้วล่ะ ถ้าใหญ่แล้วก็ สามารถ เราบ่ต้องปล่อยงัวออกไปได้นะครับ ให้เลี้ยงอยู่คอกให้มันย่างอยู่แต่ในคอก เพราะว่ามันจั่งประหยัดเวลา บ่ บ่วุ่นวายเรานำนะครับ อยู่นี่ก็ปลูกงานหนึ่ง ครับ ปลูกพอให้งัวกินได้กิน ช่วงหน้าแล้งนี้นะครับ ไคกว่าไปซื้อ ยามมื้อแลงก็เอาเฟืองให้กินนะครับ ผิดอย่างเดียวเพิ่นเป็นดินเหนียวเนาะครับเนาะ บ่แม่นดินทรายมันก็เลยปลูกยากนิด มันก็เลยบ่ขึ้นง่ายนะครับ แต่ถ้าขึ้นหน้าดินพวกซุมนี้งามเดะบัด พอแล้วครับ ครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้เด้อครับผม ผมมาให้เบิ่งตัวนี้ผมก็สิเปิดเป็นฟาร์มจักหน่อยนะ เพราะว่าผมก็หาต้นเงินต้นทุนอยู่นะครับผม อืม เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำเด้อครับ สวัสดีครับ